สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็เปิดเลขทีมให้คนดูมาเล่นนะคะ ตอนลงก็ไม่รู้เลยว่าเป็นวงฟ้าพอลงมาคือไม่ค่อยอยากลงวงฟ้าไงเพราะว่าไม่มีดวงกับวงฟ้าเห็นไหมวิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ปืนเลยพอได้ปืนก็ได้ปืน M24 แล้วศัตรูก็ยิงกันอยู่ ดู คือไม่มีดวงกับวงฟ้าเป็นคนที่ไม่ชอบลงวงฟ้าเลย และตอนนี้พี่ก็ได้เกิดมาแล้วพอเกิดมาก็เห็นศัตรู ก็วิ่งฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วก็เห็นศัตรูมันใช้ปืนตะขอขึ้นไปข้างบนนะก็ยิงมันตุยไป ตอนนี้ก็แตะเหรียญไปชุบ คนดูนะคะ มีคนดู2คนเบอร์2กับเบอร์4หรือเปล่า เบอร์3น่าจะสุ่มมา ตอนนี้ ก็หาปืนนะคะ เก็บศพของใครก็ไม่รู้เยอะแยะเลยตรงนี้ ก็ได้สกา3มา ตานี้เปิดเลขทีมให้กับคนดู คนดูก็มีแต่เดิมๆนั่นแหละ เพราะว่าไม่มีใครดู stream นะมีแต่คนเดิมๆ ถ้าใครอยากเล่นก็ นอนประมาณ 4-5 ทุ่มนู่น ตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ หาตัวไม่เจอเห็นโดนมัน2ตัวตรงนู้นน่ะ แล้วก็เห็นแวบๆแล้วมันก็ไกลเกิน มันก็ยิงไม่ได้ ตอนนี้ปืนตะขอก็ ลูกกระสุนไปซื้อเอา ก็มาส่องดูตรงนี้ว่าจะมีตัวไหม ตัวมันอยู่ข้างล่างนู้น มันก็ยิงไม่ได้อีก แล้วมีศัตรูตรงนี้จะขึ้นไปข้างบนก็ขึ้นไม่ได้อีก ตรงนี้ไม่รู้เป็นไรขึ้นไม่ได้สักทีเลย มันชอบมาตกอยู่ตรงเนี้ย จะขึ้นไปอยู่บนยอดน่ะ มันขึ้นบนยอดไม่ได้ แล้วก็ไปตรงนี้แทน โหมดนี้ใช้ปืนตะขอให้เป็นประโยชน์ ชอบไปอยู่บนที่สูงนะคะ ก็ส่องหาแล้วยังไม่เจอตัวเลยอะ หมุนซ้ายหมุนขวา อยู่นิ่งไม่ได้นะ เดี๋ยวเจอยิงหัว แล้วไอ้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ก็โดนยิงเลยค่ะ
Double kill.
แล้วมันยิงคนดูตุย จะยิงมันอีกก็กระสุนกลัวกระสุนหมด มันมีไอ้วอลแข็งอะ แล้วมันก็ไปยิงคนดูตรงนู้นอีก แล้วตัวนี้มาแอบตรงตู้พี่ก็ยิงมัน
Kill.
กำลังจะพันยาเห็นศัตรูนั่งอยู่พี่ก็ยิงมันอีก
Kill.
โอ้โห พันยาแทบไม่ทัน ตอนนี้คนดูก็ตุยแล้ว2คน จะไปชุบก็วงโคตรแรงเลยดูพันยาก็ไม่ทันเลยอะตอนนี้ไม่พันยาแล้วต้องใช้ปืนตะขอ โหรอดแบบเฉียดฉิวอะ เกือบตายวงอะ ขนาดจะพันยาวงยังไล่เลยเอา จะไปตู้ก็ไม่ได้แล้ว ตอนนี้พันยาไม่เต็มอะ แล้วศัตรูก็ ยิงแล้วยิงอีกนะ ดูเกือบจะตุยแล้วเพื่อนมาดึง ตุยไปค่ะโอ้โหเลือดฉันเหลือ4แต่ตอนนี้เอาไอวอลแข็งมามันก็เพิ่มเลือดให้จะตั้งไอวอล ตอนนี้ก็เหลือ5คนนะคะ กำลังมองหาอยู่นู่น มีไหมโอ้ยเพื่อนโดนยิง นี่ดูข้างล่าง มีเท่าไหร่ก็โยนให้หมดแต่ไม่โดนหรอกระเบิดอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ 2-2 แล้วนะ แต่น่าจะคนละตีไอตัวนี้อยู่คนเดียว นี่ตัวนี้มันวิ่งอยู่ เดี๋ยวจะมายิงไอตัวนี้ก่อน นี่ก็หมดตีไปนะคะเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย 2-1 แล้วก็หมดตีไปค่ะบูย่า ตานี้บูย่า